ต่อกันที่คู่ที่สองครับ ระหว่างลิเยก้าพบกับนาโปลี ราคาต่อรองเปิดมาที่นาโปลีต่อ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งครับยูโรปาลีกเกมในกลุ่ม F นัดที่สามลิเยก้าเตรียมเปิดสนาม เอส เอ็น เค ลิเยก้าต้อนรับการมาเยือนของทีมนาโปลี โดยเจ้าบ้านลิเยก้าผลงานตกลงไปเยอะในช่วงหลังๆครับ ซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นเนี่ยก็เป็นการแพ้มาต่อเซบินิกทำให้เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะครับที่พวกเขานั้นแพ้มาต่อเนื่อง และกับรายการนี้เนี่ยพวกเขานั้นก็ยังคงไม่มีแต้ม ส่วนทางฝั่งนาโปลีภายใต้การนำทีมของกัตตูโซก็ยังพาลูกทีมนั้นทำผลงานไม่นิ่งเท่าไหร่ครับในช่วงหลังๆ ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการแพ้ในเกมลีกมาต่อซัสโซโลทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ สาม เกมเลยนะครับก็ดูแล้วเกมนี้นาโปลีผลงานก็ยังคงผีเข้าผีออกในช่วงหลังครับแม้ว่าชื่อชั้นจะเหนือกว่าก็จริง แต่ถ้าว่าลิเยก้าเนี่ยสถิติภาพรวมในการเฝ้าบ้านเองก็ยังทำได้ดีครับทำให้เกมนี้น่าจะพอมีลุ้นแต้มไปได้บ้าง แม้ว่าผลงานจะไม่ลงตัวในช่วงหลังๆก็ตามแต่ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยลิเยก้าสกอติคาดลิเยก้าเปิดบ้านเสมอกับนาโปลี หนึ่งหนึ่ง